ทายาทท่านไหนกำลังน้อยใจครับว่าได้ที่ดินที่มีมูลค่าน้อยกว่า อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นครับ ในความเป็นจริงแล้วครับ ส่วนใหญ่แล้ววัฒนธรรมครอบครัวคุณพ่อคุณแม่จะซื้อที่ดินใส่ชื่อคนนู้นคนนี้ แล้วบอกว่าทายาทเหล่านั้นเป็นคนซื้อ ความเป็นจริงเขาไม่ได้ซื้อ และน่าจะเป็นการถือแทนคุณพ่อคุณแม่กะว่าจะให้ที่เหล่านั้นแก่คนคนนั้นตอนคุณพ่อคุณแม่จากไปแล้ว แต่วันนี้คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ แปลว่าทายาทเหล่านั้นแค่ถือแทน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องเก็บรวบรวมหลักฐานไว้ตรงนี้ให้ดีและนี่คือชนวนระเบิดของพ่อแม่ พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน จะเอายังไงให้แน่ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนบางอย่างคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้รู้ บางอย่างก็รู้กัน ถ้ารู้กันมันก็เป็นประเด็นใครได้มากได้น้อย โอ้โหครอบครัวแตกเลยครับ มาเรียนรู้หาทางออกร่วมกันครับ ว่าคุณจะแก้สถานการณ์แบบนี้ยังไง คุณเองถ้าได้มากคุณจะบริหารความเสี่ยงยังไง ถ้าพ่อแม่ให้มาจริง ๆ จะต้องทำหลักฐานอะไรว่านี่คือการให้จริง ๆ นะ ถ้าคุณได้น้อยสิ่งที่คุณจะเรียกร้องมันเป็นไปได้เป็นจริงไหม คิดอย่างนี้ครับทั้งหมดอ่ะคือของคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้าใครคิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะแบ่งให้เอากันแน่ ๆ แล้วไปวางแผนในงานสัมมนานี้ด้วยกันครับ